The Royal Thai Air Force, R T A F, has reportedly decided to procure Gripen fighter jets from Sweden instead of the U S-made F sixteen.
กองทัพอากาศไทยเตรียมเลือกเครื่องบินไกรนของสวีเดนเพื่อการปรับปรุงฝูงบิน กองทัพอากาศไทยเตรียมประกาศการตัดสินใจว่าจะจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใดเพื่อมาปรับปรุงฝูงบินเก่าของกองทัพอากาศภายในสิ้นสัปดาห์นี้ โดยผู้เข้าแข่งขันรายสุดท้ายในการจัดหาคือเครื่องบินรุ่นไกรนอี ผลิตโดยซาบจากประเทศสวีเดนและเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ ผลิตโดยล็อกฮีดมาตินจากประเทศสหรัฐอเมริกา พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการกองทัพอากาศยืนยันว่าทั้งสองบริษัทได้ยื่นข้อเสนอขั้นสุดท้ายแล้ว ซึ่งรวมถึงนโยบายชดเชยที่สอดคล้องกับข้อกำหนดของรัฐบาลไทย โดยได้จัดตั้งคณะกรรมการสองชุดขึ้นเพื่อพิจารณาข้อเสนอเหล่านี้โดยละเอียด และข้อสรุปของคณะกรรมการเหล่านี้จะถือเป็นหัวใจสำคัญในการตัดสินใจขั้นสุดท้าย แหล่งข่าวใกล้ชิดกับเรื่องนี้ระบุว่าคณะกรรมการจัดหาหลักของกองทัพอากาศไทยมีแนวโน้มจะเลือกซื้อเครื่องบินขับไล่ไกรนซึ่งสอดคล้องกับข้อบ่งชี้ก่อนหน้านี้จากคณะกรรมการคัดเลือกที่เคยแสดงความชื่นชอบเครื่องบินขับไล่ของสวีเดนมาก่อน เมื่อเดือนกรกฎาคมการศึกษาวิจัยของคณะกรรมการจัดหาของกองทัพอากาศยังระบุด้วยว่าไกรนเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับความต้องการของกองทัพอากาศไทย โฆษกของซาบบอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าผมขอยืนยันว่ากองทัพอากาศไทยได้แจ้งความต้องการที่จะซื้อเครื่องบินขับไล่ไกรในอนาคต ซาบได้เสนอแรงจูงใจหลายประการเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอ รวมถึงการเข้าถึงเทคโนโลยีลิงก์ข้อมูลยุทธวิธี ซึ่งกองทัพอากาศสวีเดนวางแผนที่จะพัฒนาให้กลายเป็นระบบของตนเองที่เรียกว่าลิงก์ที นอกจากนี้สวีเดนยังเสนอที่จะอัปเกรดระบบเรดาร์เฝ้าระวังความปลอดภัยทางอากาศ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ของกองทัพอากาศโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งบริการนี้ปกติแล้วจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าพัน ล้านบาท เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา กองทัพอากาศได้ยืนยันเจตนารมณ์ในการจัดหาเครื่องบินขับไล่ไกรน สามสิบเก้า โดยอ้างถึงความสอดคล้องกับความต้องการเชิงยุทธศาสตร์ของกองทัพกองทัพอากาศได้ขอจัดสรรงบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ สำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า เพื่อซื้อเครื่องบินขับไล่ใหม่ สี่ ลำ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการจัดหาเครื่องบินขับไล่ใหม่ทั้งหมด สิบสอง ลำภายในปี สองพันสามสิบสี่